อ่ะกติกามีอยู่ว่าหนึ่ง
ฟัง
ให้ล้างนาให้น้ำเนี่ยจนหมดนะ ให้ล้างนาน้ำหมดเพราะน้ำหมดแล้ว ฟังกติกาที่ล่ะ ฟังบ่นี่ แล้วก็แลนมาเป่าเป่าก็จะมีใบไม้อยู่นี่ให้คาบขึ้นมาแล้วก็โซ่ให้จังซี่ พอจะคาบขึ้นมาแล้ว ไปกินเนี่ย กินหยังก่อนก็ได้อยู่หั่นบักแตงโมน่ะให้กินทั้งเปลือกเลยนั่นอันนั้น
อุ้ย
บ่ฮู้ละ
บ่เอา บ่แม่นกินทั้งเปลือกเบิด
เออ
เฮ็ดจังไดก็ได้ในแป้งเครื่องนึงน่ะเฮาสิ
เออ นี่มาเป่าแป้งเสร็จปุ๊บ
เออ เฮาเฮ็ดเครื่องนึงน่ะเฮ็ดจังไดมันสิหมด
ก็มากินน้ำกินนมแล้วแต่ที่กินหยังก่อนก็ได้นี่ พอถ้ากินน้ำกินนมหมด ก็จะมีขนมปังพุ่น
ฟังตบท้าย
สุดท้ายอยู่พุ่น
ตัวนั่นล่ะตัวยาก
นะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนมาเนี่ย ให้กรรมการเขาเป่านกหวีดก่อน ค่อยๆนะล้างนะอย่าเทลงทีเดียวนะล้างให้มันทั่ว
บ่ตรงที่จังไดก็ได้
เทให้มันล้าง <coughs> หน้าให้มันทั่วแล้วเนาะ
อ้าว หนึ่งสองสาม
<laughs> ไป เป่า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 ก่อนอย่าข้ามหัวเป่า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 
เอามันหมด แป้งมันหมด
เป่าเป่า ไปเอาขึ้นเรื่องก่อนโซ่ก่อน
ครับ
เอาโซ่ก่อนกลับมาโซ่ก่อนเออแก้วโซ่แล้วก่อนโซ่ก่อน เอา แน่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 
อย่า
แก้วเร็วเร็ว แก้วเร็วเร็ว แก้วเร็วเร็วกินน้ำก่อนดอกแก้วเร็ว
อ้าว แก้วกด
เอาเออกินดีๆกินดีๆเอาแก้วกินดีๆ
กินดีๆอย่าให้หล่นอย่าให้หล่นอย่าให้หกเลย
เฮ้ยอย่าคายออกนะงัดเข้าไป
กินดีๆกินให้ดีๆเดี๋ยว
เอา เร็ว
อาจ้า
เร็วเร็วเร็ว
บ่มีผู้ใด
อย่าโกงนะเออ งูละก่อนกินให้เปื้อนเอา
หน้า
เอา
ดีดี
ผู้ใดโกงแพ้นะ
100 บาท ข้างหน้า
กินให้หมด
เขาตั้งใจเห็นไหมเขาตั้งใจกินเลยนะนี่
เออ
เออ
จะขอว่าแต่เออาเออากินเต็มแก้ตั้งใจ
จะไปสู้ เปล่ากิน
กินเลย
เลยแก้
เออ
แก้วกินเลยเออ
ใจดีๆแก้ตั้งใจตั้งใจ
เมื่อก่อนไม่เห็นเหรียญน้องนั่นเมื่อก่อนนั่น
เออกินน้ำอันนี้น้ำ
เล่นเบิร์ดมาก่อน
ขอกิน
มาก่อนเล่นเลยแต่แก้บ่ได้เลยแต่แก้เขาตั้งใจเลย
เห็น โอ้ยยังเหลือน้ำแตงโมอีกเนี่ย
เร็วลูกเร็ว
เจ้าอย่าบอกอย่าบอก
ใจเย็นกองเชียร์ใจเย็นกองเชียร์
อย่าบอกอย่าบอก อย่าบอก
เอา ก่อนน้ำหมดแล้วมันไม่ใช่ถิ่มน้ำบ่ แม่นบ่ เอาผมไปหยังเอา
เป็นพยาน
เออโอเค เอา แค่เบิดง่ายดอกลูกแก้วเบิดง่ายดอก เออ
ดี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 
ขาดลอยเฮ้วะ
เฮ็ดให้มันผ่านได้เฮ็ดให้มันผ่านเฮ็ดให้มันผ่าน
เอา เอาเบิ้ง ยักเขายัก กินก่อนเด้อกินก่อนเด้อ
กินดี
หมอยังเหลือแดงๆอีก
มิชนะแล้วล่ะ
แข่งก็ไปบ่แข่งบ่แข่งก็ยักเขา อะไรวะไอ้เบิร์ดอีหยังอยู่นั่นน่ะ
เหลือน้ำมันยังเหลือแตงโมยังเหลือ
เออ บ่เบิดบ่เบิด
อย่า
โอ้แพ้แล้วแพ้แล้ว
เล่นให้มีกติกาให้ดีๆ เล่นสวยๆ
บ่
ใช่ยัง
ได้สู
เบิดยังเบิดยัง โอ้
หาบอกเสื้องานกินนะ เอาอีกก็ได้
เอาให้มันอีกแม่ปุ้ย
นี่
ไปอีกไปอีกคุณเล่นต้นนอนนั่น
เอาให้มันอีก
มากิน
เบิดยังเบิดยังนี่ชนะยังนี่สิได้ตัดสิน
แต่ข้างหัวนะที่ละ
เออเบิดเลย ก่อนชนะ
ที่ค่อยๆก็ได้ดอกลูก
พอละพอละเศร้าแล้วพอแล้วอนุโลมให้เขาชนะแล้ว โอเค
มา80 บาทเก่า